สวัสดีครับเจอกันกับเป็น อี พี นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับที่ยังอยู่ที่ปืนลูกซองนะครับวันนี้ก็มีเจ้าตัวนี้นะครับนี่นะครับลูกซอง Benelli Super Nova นะครับตัวนี้เป็นลูกซองนะครับ ความยาวลำกล้องที่ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้บรรจุได้ แปด นัดนะครับบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นลูกซองที่ค่อนข้างที่จะจุได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้งานอย่างมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะพากันไปดูที่ปลายกระบอกปืนถึงท้ายถึงพานท้ายเลยนะครับ ค่าย Benelli ที่ผมเคยยิงตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวโนวานะครับแต่ตัวนั้นก็แต่ตัวนั้นนะครับจะเป็นตัวรองลงมานะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนครับระหว่างโนวากับซูเปอร์โนวาด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ปลายลำกล้องนะครับตัวนี้ก็จะมีศูนย์แท่งเหล็กนะครับแต้ม dot ขาวไว้นะครับ แต้ม dot ขาวไว้แล้วก็กระโจมนะครับตรงนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับสามารถจับได้อย่างง่ายดายนะครับตรงนี้นะครับ ทางด้านกระโจมด้านล่างนะครับทำร่องไว้นะครับกระชับให้จับเข้ากับมือได้อย่างดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางด้านหน้านะครับตัวนี้มีหูกวินให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะห้อยสะพายได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมี คำว่าซูเปอร์โนวาอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับหัวกะโหลกของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหัวกะโหลกเหล็กนะครับเป็นหัวกะโหลกเหล็กแล้วก็หุ้มด้วยโพลิเมอร์นะครับตัวนี้เป็นหัวกะโหลกเหล็กหุ้มด้วยโพลิเมอร์ พานท้ายตัวนี้สามารถที่จะยืดหดได้นะครับผมจะทำให้ดูนะครับประมาณนี้ นี่นะครับก็จะสามารถยืดหดได้นะครับ และกรงไกนะครับกรงไกมีลักษณะนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะสามเหลี่ยม ซึ่งตัวนี้ทำมาให้เผื่อถุงมือนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ ใช้ปฏิบัติงานนะครับกรงไกด้านนี้นะครับเวลาที่ใส่ถุงมือก็จะเข้าได้อย่างพอดีนะครับ บางภารกิจบางงานนะครับจะต้องใช้ถุงมือนะครับแล้วก็อาจจะติดนะครับถ้าใช้ตัวธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับจะแตกต่างกับตัวโนวาธรรมดาเพราะว่าตัวโนวาธรรมดาเนี่ยกรงไกจะไม่ได้มีความใหญ่ขนาดนี้นะครับตัวนี้ทำมารองรับกรงไกอ่าทำมารองรับถุงมือนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ใช้งานนะครับก็ส่วนใหญ่จะใช้ถุงมือกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกรงไกขนาดเล็กเนี่ยอย่างเจ้าตัวโนวาเนี่ย เวลาเอาเข้าไปเนี่ยจะไม่สะดวกนะครับจะไม่ถนัด ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโนวาเนี่ยจะเหมาะกับใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเพิ่ม option เข้ามาหน่อยนะครับ จะแตกต่างที่การ modular นี้หน่อยนะครับคือการปรับเปลี่ยนนะครับก็ตัวนี้ก็จะได้ grip มือมาด้วยนะครับ grip มือเป็นสั้นประมาณนี้นะครับเวลาจับนะครับก็จะเข้ามือได้ประมาณนี้ก็ความรู้สึกก็เป็นยางหนึบๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ผ่านท้ายอย่างที่บอกนะครับก็มีความ modular มากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะปรับให้ยืดหดได้นะครับประมาณนี้นะครับนี่ปรับได้หลายระดับนะครับ นี่ครับปรับได้หลายระดับมากเลยนะครับนี่ประกบได้นะครับ โอเคนะครับ ตัดไปที่ฝั่งทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะไม่ต่างกันมากนะครับก็คือ จะมีความเหมือนกันกับฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนะครับส่วน หัวกะโหลกฝั่งด้านนี้จะสลักคำว่า Benelli นะครับไว้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มนะครับสาวกระโจม นี่นะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น safe นะครับถ้ากดเข้าก็จะ ยิงได้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับนี่แนวปืนปลอดภัยนะครับเคลียร์ปืนไม่รู้นะครับ ถ้าเราเข้า safe แล้วนะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ อันนี้คือปลด safe อยู่แล้วถ้าปลด safe เนี่ยปลด safe อยู่พร้อมยิงเนี่ย ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าเข้า safe อยู่นะครับ สีแดงก็จะหายไปนะครับปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับ การใช้งานคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะมีราง Picatinny นะครับราง Picatinny ไว้สำหรับติด dot หรือติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะครับนะครับตัวนี้ติด dot หรือว่าติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ ทางด้านศูนย์หลังนะครับเป็นศูนย์แบบ growth ring นะครับ หรือศูนย์รูนั่นเองนะครับเวลามองผ่านทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นกับแท่งเหล็กด้านหน้าที่เป็นศูนย์หน้านะครับจะสามารถเล็งละเอียดและเล็งในระยะไกลได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับศูนย์ก็จะสามารถปรับได้ ทางด้านซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะปรับได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมได้ลองยิงแล้วนะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลพอสมควรนะครับ กลุ่มกระสุนก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับสมาชิกนะครับ สำหรับลูกซองตัวนี้นะครับครับสำหรับความยาวตลอดแนวตัวปืนนะครับเมื่อเมื่อสักครู่ตกหล่นไปนะครับสำหรับความยาวตลอดแนวตัวปืนเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยสิบสามเซนติเมตรนะครับ ก็เป็นปืนที่ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับ นี่ ลำกล้องก็ใช้ได้เลยครับตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลำกล้องตัว สิบแปด นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ ตัวข้างล่างนะครับ เป็นตัวที่ สิบ สี่ นิ้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ ทางด้านตัว สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็จะแตกต่างกับเจ้าตัว สิบแปด นิ้วนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวนี้จะสามารถบรรจุ หก นัด แล้วก็บวก หนึ่ง นัดในรังเพลิงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาไล่กันทีละจุดเลยนะครับ ก็คือ เจ้าตัว Benelli Super Nova ตัวนี้ สิบสี่ นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูชัดๆเลยนะครับ สิบสี่ นิ้วนะลำกล้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ สิบสี่ นิ้วนะครับ ทางด้านศูนย์การเล็งนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ศูนย์หน้านะครับ เป็นศูนย์แท่งเหล็กขึ้นมา แล้วก็แต้มดอทขาวไว้นะครับ เป็นศูนย์ที่ยกสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็มีราง Picatinny ด้านบนนะครับ ศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์ ghost ring นะครับ ศูนย์หลังเป็นศูนย์ ghost ring ตัวนี้บรรจุที่ หก นัดบวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ ทางด้านระบบความปลอดภัยก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มี safe นะครับ ถ้ากดฝั่งนี้ลงก็จะยิงได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง ระบบความปลอดภัยดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปลด safe เรียบร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้ลองเข้า safe นะครับ แบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ยิงไม่ได้นะครับ อ่า ค้าง กระโจมไว้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จุดแตกต่างอีกหนึ่งจุดก็คือตัวนี้มีราง Picatinny มานะครับ ตัวนี้มีราง Picatinny ด้านล่างนะครับ ไว้ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับบางท่านอาจจะติดไฟฉายหรือติดอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวพานท้ายยางนะครับ หนามากนะครับ ตัวนี้ พานท้ายยางหนามากเลย นะครับ เวลายิงนะครับให้ความรู้สึกนุ่มนวลไม่ได้ถีบมากนะครับ ตัวนี้แรง recoil ค่อนข้างที่จะไม่ได้ลงที่ไหล่มากนะครับ ด้วยมีเจ้าตัวพันท้ายนะครับ ตัวยางรองพันท้ายนะครับ support ไปนะครับ ตัวนี้เนาะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับเจ้าตัว Benelli Nova หรือ Benelli Super Nova ที่เขามีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม เรียกลูกนะครับ ตัวนี้ สมมุติว่าเวลาที่เราใส่ลูกผิดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราใส่ลูกโดดเข้าไป แต่เราไม่ต้องการจะยิงนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้ไว้นะครับ แล้วก็สาวกระโจมเข้ามานะครับ ก็จะคัดลูกที่เป็น ลูก โดดออกไปนะครับ ส่วนลูกใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเราจะสามารถป้อนได้เลย โดยเขาจะไม่คัดลูกอยู่ในหลอดออกมานะครับ ลูกอยู่ในหลอดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือสามารถเลือกลูกได้โดยกดปุ่มนี้ครับ นี่นะครับ เลือกลูกที่เราจะยิงได้นะครับ ลูกที่เราไม่ต้องการจะยิงเราก็คัดออก โดยที่ลูกที่อยู่ในหลอดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะนะครับ ปุ่มตรงนี้ นะครับ กดแล้วก็สาวกระโจมเข้ามานะครับ ก็มีไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปสำหรับเจ้าตัว Benelli Nova นะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่อาจจะไม่มีความ modular เท่านี้ ตัวนี้ก็จะปรับความยืดหยุ่นเข้ามานะครับ ก็เป็นตัว Super Nova นะครับ ตรงปรับเปลี่ยนก็จะเป็นความ modular ของเขานั่นเองนะครับ ก็จะมีทางด้านโก่งไกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถที่จะยิงแบบใส่ถุงมือได้นะครับ เพิ่ม grip ปืนสั้นเข้ามานะครับ นี่สามารถจับได้แบบนี้นะครับ เพิ่มความคล่องตัวเข้ามานะครับ จับได้อย่างง่ายแล้วก็ grip ยางนะครับ grip ตัวนี้จะเป็น grip ยางนะครับ มีความหนึบมือนะครับ พานท้ายก็จะสามารถปรับได้นะครับ นะครับ ก็จะสามารถปรับยืดหดได้เพิ่มความ modular การปรับเปลี่ยนได้มากขึ้นนะครับ และการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Benelli Nova ที่ผมไปยิงมานะครับ ก็จะเป็นพานท้ายธรรมดานะครับ เป็นพานท้ายยาวๆนะครับ ก็จะ ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ สำหรับช่วงราคาภาคประชาชนนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ห้าหมื่น กลางๆนะครับ ตัวนี้ ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Benelli Super Nova นะครับ ภาคประชาชนนะครับ ตัวนี้โอเค และตัว อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัว สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ สิบแปด นิ้วตัวนี้ ภาคประชาชนก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายๆเนาะก็ เอาไว้คร่าวๆนะครับไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ก็ ลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มี สำหรับหลายท่านถามเข้ามานะครับ ก็เลยลองเปรียบเทียบให้ดูว่า เจ้าตัว Nova กับ Super Nova มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวปืนมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในพีหน้าครับ สวัสดีครับ